สวัสดีครับ กลับมากันอีกครั้งนะครับกับ Shopee Candy นะครับคลิปนี้จะพาไปเล่นอะไรที่ หกร้อยสี่สิบสาม กันนะครับ สิบ บล็อกเด็กน้อยกับ สี่หกกับ หกสิบสี่ ไอเทมเยลลี่ จรวดจงมา ระเบิดจงมา จรวดจงมา
ดีงาม
เหมือนเป็น pattern เลยนะครับ ทำลาย candy ที่ติดกับบล็อกทึบก่อนนะครับ เพิ่มจำนวนของ candy ขยายอาณาเขตครับ เอา candy mix กันนะครับ ตรงจากหลากสีกับจรวดนะครับ
เหลือเชื่อ
จรวดจงมา
โอ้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 อย่าร้องอย่าร้องเดี๋ยวโอนตังไปให้ซื้ออัลบั้ม
ไอเทมปลาจงมา
ดีงาม
ไอเทมปลาจงมา ไปครับ ด้านบน
สุดยอด
ไป
เหลือเชื่อ
ไอเทมปลาจงมาสองตัว
เลิศอ่ะ
ไปลูกพ่อปลาน้อย
เลิศอ่ะ
โอ้โห อือหือ เหลือหกมุมนะครับ กับอีกห้าไอเทมเยลลี่ อันนี้มีลุ้นนะครับ เหลืออีกสองเยลลี่นะครับ จัดไปก่อนหนึ่ง โอ้โห แล้วก็อีกหนึ่งนะครับ จัดไป ก็ไม่ใช่ ยังเหลืออีกหนึ่ง
เลิศอ่ะ
โอ้โห เหลือเฟือนะครับ อือหือ ผ่านด่านไปแล้ว ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
สุดยอด เลิศอ่ะ
อื้อหือ แบตก็จะหมดนะครับ ไม่รู้จะทันเปล่า